ก็ดูกันไปดูการทำงานของเขาไปต้องให้ระยะเวลาในการทำงานเพราะบางคนมันก็มือใหม่บางคนก็ดูแล้วก็แบบเขี้ยวพอสมควร
สังคมมองยังไงไม่รู้แหละแต่สายตาในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ใช่ไหม อ่า อ่า
แม่
ทำไมอ่ะ
มันดูไม่ได้เลย
เอาว่ากันไปนายกเขาตัดสินใจแล้วนี่
นี่นะพี่ปูด หลังจากที่มีการ <laughs> เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะในพรรคเพื่อไทยหลายส่วนเนี่ยยังบอกเลยบางคนเนี่ยมันไม่มีที่มาเลย
เออ
รากไม่มี
อ่า
ฐานไม่มี
อ่า
มาได้ยังไงก็ไม่รู้
โผล่ขึ้นจากดินมั้ง
ก็หากันต่อ <laughs> แม่เส้นใหญ่เขาบอกบางคนมันเส้นใหญ่จริงๆไม่รู้มาจากไหน
ใหญ่จริงเอออย่าง
ครับเดี๋ยวรอให้ช่วงที่ต้องชี้ปมร้อนๆต่อชาวบ้านเนี่ย
ค่อย เออ เออ
ก็บอกสสดูซิว่าสสจะทำยังไง
รอดูดิ เออ
สุดท้ายก็ต้องชี้แจงแหละ
ก็เดี๋ยวเขารอดูพวกรัฐมนตรีใหม่ๆเนี่ยชี้แจงแล้วเป็นยังไงดูสสเขาจะมองท่าทีเป็นไงบ้างอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
อืม
ก็นั่นตามหน้าเสือไป
ครับ
วันนี้มันมีหลายเรื่องนะพี่ปุ๊ด
ครับ
ท่านผู้ฟังนะครับโดยเฉพาะวันนี้สดจากสนามเนี่ย เห็นโฆษกส่วนตัวใช่ไหมโฆษกส่วนตัวของผู้นำฝ่ายค้าน
อืม
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องแผน เขาเรียกว่าอะไรขบวนการ4บริษัทล็อบบี้ ช่วยนายก มันเป็นยังไง
ครับ
ถึงจะทำให้นายกปูได้รางวัลระดับโลกนะครับ
อ๋อฮะ
ครับ แต่ทางชัยกบินคุณธรรมศักดิ์งามเมืองแมนนะก็จะพูดไปไกลกว่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการพูดถึงที่มาของข้อมูลด้วย
อืม
ว่ามาจากไหน
ครับ
ครับซึ่งไม่ได้มีการใช้ในสมัยนี้เท่านั้นนะครับถ้าพี่พุทธจำได้เนี่ย
อ่า
สมัยทางพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ใช้บริการอยู่
อดีตนายกรัฐมนตรีก็ใช้บริการอยู่
อ่า ใช่
แต่จริงๆมันไม่ได้เรื่องผิดกติกานะเพราะว่าผู้นำทั่วโลกเนี่ย
ครับ เขาก็ทำกัน
เขา แต่เมืองไทยนี่ยังไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่มองว่าเป็นด้านลบอยู่
อ่า อ่าฮะ
ครับเดี๋ยว
ต้องอย่าใจแคบ
นะ ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
อย่าใจแคบเออ
ครับส่วนช่วงที่สองนะครับ
ครับ
คือทำไปทำมาเนี่ยปกติเนี่ยรัฐบาลจะตายอยู่แล้วจะจมน้ำตายอยู่แล้วเรื่องข้าว
แล้วไง อ่า
ทำไปทำมาบอกว่า
ฟื้นขึ้นมาอีก
ฟื้นขึ้นมาแล้ว
พอเป็น15,000นี่ก็ดีก็ด้าเลย
แต่เรื่องทุจริตกลับจะลืมกัน
เออ ไม่ได้ไม่ได้
นั่นแหละแล้วทำไปทำมาปจป.นี่ก็โดนอีกแล้ว
โดนอะไร
แผนผังล้มข้าว
อ๋อมีด้วยเหรอ
แผนผังล้มข้าว
อ๋อมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวก็ไปฟังปยป.กันกันละกันวันนี้ก็มีการประชุมกันนะครับก็ต้องดูความเคลื่อนไหวนะครับว่าจะออกมาเดินขุดคุยเรื่องข้าวโดยเฉพาะเรื่องปมทุจริต ต่ออย่างไงนะฮะวันนี้ต๋อมเสือใหญ่นะครับคุณเตชวัฒน์สุขลักษณ์นะครับก็จะสดจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ครับ
ไปดูซิแผนผังล้มข้าวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับครับไม่รู้ว่ารัฐบาลเขียนเองหรือฝ่ายค้านเขียนขึ้นมา
เป็นยังไง อ๋อ เออ
มันมีจริงไหมไอ้ล้มข้าวเนี่ย
ครับ มีแต่ข้าวล้มอะฮะ
เนี่ยแหละครับ
เวลาโดนลมเนี่ยล้มระเนระนาดเลย
ครับ
ยังไม่ได้เกี่ยวเลยข้าวล้มละ
ระวังนะครับ
ผมเด็กบ้านนอกผมรู้ดี
พี่ปูดนะครับระวังนะครับสำลักจากความรวยของการครับ
อืม ครับ เอาสำหรับความรวยตายอ่ะว่ามา
เอาไปดูเรื่องอากาศกันนิดนึงนะครับท่านผู้ฟัง
ครับ
พี่ปูด
ครับ
ก็ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยนะครับก็กำลังค่อนข้างแรง ทำให้ด้านตะวันตกของไทยและด้านตะวันออกนะมีฝนเพิ่มเล็กน้อยนะครับส่วนในกรุงเทพพี่ปูด
ครับ ครับ
แล้วก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองนะครับพี่ปูดก็กระจายในพื้นที่ 60% ของพื้นที่
ครับ
ครับ
อืม ก็มาดูคนนี้เลยเขา อันนี้นายใหญ่เขาวางมือวางไม้แทนคุณหญิงสุดารัตน์เลยนะคนเนี้ย คราวนี้ได้เป็นรัฐมนตรีการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ย
ใครครับ เจ๊ปิ๊ก
คุณเจปิ๊กปวีณาหงสกุลเนี่ย พอเข้าทำงานปั๊บก็โอ้โหปิ๊งไอเดียปุ๊บเลย
แกเป็นข่าวทุกวันนะ
เป็นข่าวทุกวันเรื่องเด็กสตรีคนแก่คนชรา
เมื่อวานก็เป็นนะ ครับ
ครับวันนี้แกก็เลยพูดถึงว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยแกจะเปิดศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ประจำกระทรวง 24 ชั่วโมงอย่างไม่เป็นทางการนะโดยลักษณะการทำงานเนี่ย จะดำเนินการใน 4 เรื่องด้วยกันหลักๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องการค้ามนุษย์การตั้งครรภ์ไม่พร้อมของเด็กๆวัยรุ่นสตรีอะไรเนี้ยนะหรือว่าการใช้แรงงานเด็กและปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเด็กสตรีผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับก็เดี๋ยวลองติดต่อดูว่าศูนย์บริการร้องทุกข์ 24 ชั่วโมงเนี่ยมันจะทำงานได้จริงหรือเปล่า
มีเบอร์ยังมีเบอร์ยัง
ฮะเบอร์ยังไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่เห็นเหรอ
เขาบอกไปร้องที่เนี่ยที่กระทรวงเนี่ย
ครับ24ชั่วโมงที่จริงต้องมีเบอร์นะครับ
ใช่ยัง
4ตัวยังนะครับ
อันนี้พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน
พรุ่งนี้สงสัยมีเบอร์แน่เลยผมว่า
พรุ่งนี้พูดไว้ก่อนยัง
<laughs> ครับไป ดูเรื่องโรคติดต่อไม่ใช่โรคติดต่อนะเฝ้าระวังโรคในช่วงฤดูฝนนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการ ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะเพราะน่าเป็นห่วงมากวันนี้เองทางนายแพทย์ประดิษฐ์นะครับสินทวนรงค์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็มีการพูดถึงการควบคุมป้องกันโรคในฤดูฝนนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกโรคมือเท้าปากนะครับสองโรคนี้สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับที่เจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูฝนนะครับแล้วมันก็ยังไม่มีวัคซีนป้องกันด้วยนะพี่ปู๊ด
ครับ
แล้วมันก็เกิดโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ย
ครับ
ต้องป้องกันเป็นพิเศษนะครับ
อ่า
ดังนั้นจึงได้สั่งการไปเลยสาธารณสุขทั่วประเทศ
ครับ
ให้เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะไข้เลือดออก
อืม
นี่เห็นไหมเตือนกันอีกแล้ว
อยากถามนิดนึงน้องบอยสรวงศ์เนี่ยเขาไปเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ย สาธารณสุขอ่ะเขาดูอะไร
ไม่รู้แต่น้องบอยนี่นะเขาบอกว่ามันมีเนี่ย
ไม่รู้
เมื่อวานประชุมคณะรัฐมนตรี
เขามอบ
เขาบอกว่าอย่างนี้พี่ปุ๊ดปกติเนี่ยรัฐมนตรีหน้าใหม่ๆโดยเฉพาะเด็กหนุ่มๆเนี่ย ไม่ค่อยกล้าโชว์ไอเดียในที่ประชุมครม.หรอก
อ๋อ
เมื่อวาน
ครับ
นี่คนชื่อรัฐมนตรีบอยนี่แหละโชว์ไอเดียเรื่องข้าว
ข้าว
ดูซิ
เหรอ
เริ่มมีปากมีเสียงแล้วนะ
ได้พ่อสอนมาป่ะไม่รู้
<laughs>
<laughs> ป้าป๋า
เขาบอกส่วนใหญ่คนอื่นๆเนี่ยเป็นรัฐมนตรีหน้าใหม่
จะไม่ค่อยกล้าพูดหรอก
ไม่พูด
เด็กๆฟังอย่างเดียว
นอกจากเรื่องเกี่ยวกับตัวเองแต่นี่สาธารณสุขนะครับพูดเรื่องข้าวเมื่อวาน
น่าสนใจ
เพราะว่าสระแก้วข้าวก็เยอะ
ข้าวเยอะข้าวเยอะข้าวเยอะมันเยอะ
มันก็ต้องมีความรู้กันอยู่แล้วใช่ครับเป็นไงอ่ะ
ได้เขาเรียกได้เลือดพ่อ
ป๋าหนอนี่ปลาสายมันนะ
โอ้สุดยอด
แม่
พูดแบบลาวไอ้อีสานอะไรพวกเนี้ยโอ้ยขมงก็ไม่เห็นพูดมันมากถ้าให้ปลาใสเนี่ยไม่ต้องห่วง
ครับ
แก่แล้วยังแบบมีลวดลายเยอะนะ
เตะปี๊บดัง
เปี้ยเลย <laughs> แต่กลัว รู้ป่ะกลัวใคร
กลัวเจ๊
ไม่ใช่กลัวเมีย
อะไร ก็กลัวเจ๊อุ
<laughs> ป้าโอป้าโอไม่ใช่แกอะไรป้าโอ กลัวเมียโอ้เอาว่ากันไปครับมาดูนะครับศพคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรแม้จะเผาตอนนี้ไม่รู้ไปขึ้นสวรรค์แล้วยังนะแต่คุณสุวัฒน์อภัยพักเนี่ยทนายของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรเนี่ย
ครับ
เขาก็ออกมาพูดถึงการสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจว่ามันยังไม่มีความคืบหน้าแม้จะตั้งข้อสังเกตไปหลายประเด็นก็ตามนะแต่ทางตำรวจก็ตอบไม่ตรงประเด็นนักทีและตำรวจก็พยายามเร่งปิดสำนวนนะครับเมื่อขอให้ทางนิติเวชตรวจสอบนะครับการไปขอให้ทางนิติเวชตรวจก็เป็นการพบว่ามีการฆ่าในท่าพิเศษท่าพิเศษเป็นไง
เป็นยังไง
กลับหัวฆ่ามั้ง
อ๋อ
<laughs> มีการบีบรัดลำคอจากด้านหลังนะครับ
ครับ
เป็นการฆ่าด้วยมือเปล่าและถูกฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ คุณสุวัฒน์ก็บอกว่ามันต้องเป็นคนมีสีนะไม่ทหารก็ตำรวจดังนั้นน่าจะโฟกัสไปที่พวกหน่วยซิลของกองทัพเรือแล้วก็พวกรบพิเศษพวกป่าหวายเนี่ยของกองทัพบกหรือพวกพลล่มของตำรวจหรือหน่วยอื่นๆแต่พนักงานสอบสวนก็ยังไม่ทำอะไรแม้จะรู้อยู่ว่าใครเป็นคนสั่งฆ่าแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นการหมิ่นประมาท
อืม อ๋อ โอ้โห อื
และแกก็บอกในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะฟ้องคดีนี้เองหรือไม่นะ
ม
ยังเศร้าอยู่เลย
ครับ ก็ต้องติดตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อไปนะฮะ
ครับ
เพราะว่าทางสังคมเองก็ยังไม่คลายข้อสงสัย
ล้มมาคดีล้มมาอ่ะแค่เนี้ย
อะ
ล้มมา
ผมว่าสุดท้ายก็เป็นไปอย่างที่ว่าแล้ว
เงียบเข้ากิ๊บแม่
อย่างที่ว่าแล้วครับ
<laughs>
ในสังคมไทยก็มีอย่างนี้อยู่
เป็นอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ครับ
เออ
ไปดูเรื่องโลกออนไลน์กันบ้างดีกว่า
ครับ
พี่โป๊ท่านผู้ฟังก็คือวันนี้เองทางคุณสุรางคณาวายุภาพนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรียกสั้นๆก็สพทอ.ได้มาเปิดเผยผลสำรวจนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยนะครับ พบว่านะครับ
ครับ
คนไทยเนี่ยท่องเน็ต32ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะเฉลี่ยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเห็นใน Facebook นี่โซเชียลยอดฮิตเลย
ครับ
แต่ปัญหาการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่พบในปัจจุบันนะพี่ปุ๊ดรู้ไหมอะไร
เรื่องอะไร
ฮะ
ช้าช้า
โทรเห็นไหมพี่ปุ๊ดยังรู้เลย
ช้ามาก
อันดับหนึ่งเลยอันดับแรกเลยต้องปรับปรุงนะครับ
ครับ
เขาบอกว่า 3G สุดยอด 4G สุดยอดเนี่ยบางทีมัน
โอ้ยังห่วยห่วยห่วย
แหม
ห่วยมาก
สคบก็น่าจะมาส่องดูมั่งนะ
ก็ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่
เก็บเงินรายเดือนก็แพงแพง
แพงมาก ห่วย
แล้วก็กสทช.ด้วย
ก็ไม่รู้ทำอะไรกินเงินเดือนเป็นแสนเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้11เสือกสทชเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยกินเงินเดือนเป็นแสนแสนไม่รู้ทำอะไรกันบ้างเนี่ย
ตอนนี้กำลังดูเรื่องทีวีอยู่
อ๋อทีวี
ทีวีดิจิตอล
อ๋อ
ทีวีสาธารณะแล้วก็ธุรกิจ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ยังจะออกกฎมาควบคุมอีก
มีหัวคิวป่ะ
ไม่รู้
<laughs>
แต่ตอนนี้นะครับกสทช.เนี่ยกำลังถูกมองว่าเวลาทำแต่ละเรื่องเนี่ยสลับกันไป3เรื่องเนี่ย
เออ
ทำให้สังคมงงนะ
เออ
มันมีทีวีสาธารณะ
ครับ
ทีวีที่เกี่ยวกับธุรกิจ
ใช่
แล้วก็มีกฎกติกาในการควบคุมอีก
ครับ
3เรื่องเนี่ยตอนนี้ก็หมุนกันไปหมุนกันมา
เออ อ่าฮะ
ทำให้สังคมงงนะฮะ
งงอยู่เนี่ย
เพราะว่ามันยังไม่ได้กระทบต่อคนส่วนใหญ่
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่เห็นในเฉพาะหน้าแต่เชิงโครงสร้างเนี่ยถ้าคนติดตามเนี่ยรู้แล้วว่ามันกระทบต่อผู้บริโภคแน่
ครับ แน่นอนเออ
ครับก็ต้อง
ชาวบ้านเดือดร้อนเด็อย่างเงี้ย
ก็แน่นอน
โอ้ เอาว่ากันไป เออมาเจอข่าวนี่น้องบอกเอ้ย
<laughs> อะไร
หายเงียบไปนานนึกว่าโดนปลดแล้วนึกว่าตกกระป๋องแล้วผู้การป๊อปอ่ะอนุดิษฐ์นาครทรรพอ่ะ
อ๋อยังอยู่ครับ
เออเหนียวเย่คนนี้เหนียวไม่รู้ห้อยพระอะไรนะรัฐมนตรี ICT เนี่ยวันนี้โอ้ยออกมาพูดแล้วถึงนะการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้และพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยนะเขาบอกว่าตอนนี้คนไทยโอ้ยใช้กันเยอะนะสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ส่งเสริมให้คนเนี่ยเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตทั่วถึงและเท่าเทียมผ่านโครงการอะไรบ้าง Smart Thailand โดยเชื่อว่าปี 2563 เนี่ยประชาชนร้อยละ 95 จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้โม้หรือเปล่าเนี่ย ผู้การป๊อปยังบอกว่าไอโครงการฟรี Wi-Fi ของ ICT เนี่ย ได้รับผลตอบรับที่ดีจากประชาชนที่ปัจจุบันมีผู้สมัครกว่า 1,600,000 คนนะ
ครับ
เขาบอกว่าเพราะว่ามีผู้ใช้บริการถึง 35.5 โดยประชาชนเกิดความ เกินกว่าครึ่งพอใจในการบริการโม้เปล่าเนี่ย แต่ยังไงก็ตามนะในอนาคตจะมีการแผนขยายจุดให้บริการเพิ่มขึ้นถึง 150,000 จุด
เยอะมาก แต่มันก็ยังไม่ถูกใจวัยรุ่นอยู่ดี
เอาให้มันดีๆเถอะ
มันไม่ปลื้ดมันไม่ปลื้ด
มัน ไม่ใช่มันไม่ปี๊ดปี๊ด
อ๋อ
<laughs> มันต้องแบบพุ่งเหมือนน้ำอ่ะปี๊ดปี๊ดอย่างเงี้ย
<laughs> เอาไปดูหุ้นกันบ้างวันนี้ก็พุ่งนะครับพุ่งลงนะฮะ
ครับ
ครับ
อ้าวเมื่อวานยังขึ้นอยู่แล้วนี่ลงแล้วเหรอ
อ้าวแน่นอนมันผันผวนอยู่นะฮะก็ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ตลาดปิดลบ
ครับ
20.41 จุดนะครับที่ 1,443.5 จุดนะครับ
เออ ครับ อืม
คาดการนักลงทุนเนี่ยก็ประเมินว่านะครับมันยังมีเรื่องชะลอมาตรการ QE นะครับของอเมริกาเศรษฐกิจจีนนะครับแล้วก็ยังมีความกังวลต่อสถานการณ์ทางการเมือง ที่จะมีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ครับ
ในวันที่1สิงหาคมนี้นะครับพี่ปู๊ดแล้วยังมีลามไปถึงนู่นเนี่ย
ฮะ ถึงไหน
นักลงทุนยังกังวลความตึงเครียดและรุนแรงในที่อียิปต์อ่ะ
อ๋ออียิปต์โอ้โหกำลังเกิดความวุ่นวายอยู่
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่ปู๊ดทางกองทัพเองก็ออกแรงนะครับก้ดดันประธานาธิบดีนะครับ
ออกมาแล ว อ่า
แต่ประธานาธิบดีเนี่ยก็ทำเป็นแบบเหมือนน่ะ
อ่ะ
ยืนยันที่จะสร้างความประนีประนอมต่อ
ครับ
ครับนี่กองทัพออกมาแล้วนะครับ
อ่า
<laughs>
ไม่เหมือนกองทัพไทยเลย
แต่ประธานาธิบดียังยืนยันที่จะสร้างความประนีประนอมต่อนะครับ
อ่า เพราะเขาบอกว่าก็มีประชาชนเป็นเพื่อนเขาเป็นพวกเขาอยู่เนี่ย
นี่ที่นำมาเล่านี่ไม่ใช่อะไรหรอกคนชอบบอกว่ามาจากการเลือกตั้งนี่นะครับประธานาธิบดีคนนี้ก็มาจากการเลือกตั้งอย่างเสรีคนแรกของประเทศนะครับ
อ๋อ
เป็นผู้นำนะครับที่เข้าสู่อำนาจหลังจากที่ประชาชนลุกฮือ
ครับ
บีบนายฮอสนีมูบารักที่ปกครองประเทศมา30 ปีลงจากตำแหน่ง
ใช่ อ่า
นี่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
แต่ที่เขาออกมา
ไม่พอใจ
ประท้วงเนี่ยมันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ด
ไม่ดี
ี
มือใหม่มือใหม่
แก้ไขปัญหาสังคมไม่ดี
มือใหม่
มือใหม่อะไรไม่รู้อาหรับสปริงหรือสปริงอาหรับ
<laughs>
<laughs> มันมีอีกนิดนึงพี่พุทธ
เออ
อาลามไปถึงบราซิลหน่อย
บราซิลอ๋อที่เขาจะมีการแข่งขันอะไรนี่ป่ะ
ไหนๆพูด ฟุตบอลโลกปีนู้น
เออเออ
นี่ประธานาธิบดีเองตอนนี้ที่หลังจากโดนมวลชนเนี่ยกดดัน ครับตอนนี้ก็ยื่นคำขอนะครับต่อทางสภาที่จะมีการทำการลงประชามติเกี่ยวกับการปฏิรูปการเมืองนะครับ
ครับ
นี่ก็ยังไม่ยอมออกเหมือนกัน
อืม
ครับม็อบนี่ขึ้นทั่วทุกหัวระแหงเลย
ครับ
ครับ
อ้าว
นี่ก็มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ครับนี่คือประชาธิปไตยนะครับ
อืม สู้สู้ประเทศไทยไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
กองทัพกับนายกเนี่ยแทบจะจูบปากกันเลย หนุนกันเอื้อกันจัง
นะก็น่ารักดี
หวานไปหมดเลยนะ
ครับแต่ตะกี้เขาก็บอกแล้วนะ
<laughs> อ่า
ตลาดกังวลต่อการเปิดสภาเดือนสิงหา
อ่ะ เดือนสิงหาวันที่1 สิงหา
ครับ
ไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ที่เกิดขึ้นแน่ๆนะเร็วๆนี้ชาวบ้านเดือดร้อนอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเออโดยเฉพาะเรื่องค่าโดยสาร รถประจำทางเนี่ย
ที่บราซิลก็ค่าโดยสารนะก่อน
เขาบอกว่าไอ้รถร่วมขสมก.จะเดินหน้าขอขึ้นค่าโดยสาร2 บาท อ้างโครงการรถเมล์ฟรีค่าแรงขั้นต่ำ300 บาททำให้ต้นทุนมันพุ่งนะ
ครับ
ขณะเดียวกันที่นางภัทรวดีกล่อมจรูญเนี่ยนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางเขาเข้าพบคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยนะเพื่อขอปรับขึ้นราคาอีก2 บาทโดยสมาคมพร้อมสมาคมรถร่วมบริการขสมก.ขอปรับนะ โดยเฉพาะรถร้อนเนี่ยขึ้นจาก8 บาทเป็น10 บาทนะแล้วก็รถปรับอากาศขึ้นตามระยะทางระยะอีกระยะละ2 บาท
ครับ
นะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดจากนโยบายขึ้นรถเมล์ฟรีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทต่อวันที่ทำให้มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น เบื้องต้นรัฐมนตรีคมนาคมว่าไงหรือเปล่าต้องบอก
ว่าไง
ไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องในการปรับขึ้นราคาค่าบริการ
ครับ
แต่ขอนำไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมจะหาแนวทางแก้ไขปัญหาคาดว่าอีก15 วัน ถึงจะได้
ให้คำตอบ
ให้คำตอบ
นี่พี่ปู๊ดตะกี้อย่างที่บอกไว้นะครับที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เองก็ออกมาปูด4บริษัทที่ล็อบบี้นะครับที่ช่วยให้นายกได้รางวัลระดับโลก
ครับ
ความเคลื่อนไหวรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยทางชัยกบินนะครับ
ครับ
คุณธรรมศักดิ์งามเมืองแมนเกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลย
ครับ
เดี๋ยวฟังสดจากสนามดีกว่าพี่ปุ๊ด
ครับ
สดจากสนามข่าว
สวัสดีครับน้องชายครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ปูพี่หมอกสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับเสียงใสเชียวนะครับ
ครับก็อย่างที่พี่หมอเกริ่นไว้
ครับ
เรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์วันนี้โฆษกผู้นำฝ่ายค้านใช่ไหมครับคุณพีมะนะครับหรือดีเจจัดจัดเนี่ยเขาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ
ครับ
กรณีที่ นายกยิ่งลักษณ์เดินทางไปต่างประเทศเขารวมสถิติมาเลยนะครับว่า ระยะเวลาที่ผ่านมานายกใช้เวลาอยู่เมืองนอกถึง109วันเดินทางไป5ทวีป
โอ้โห
43ประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ ทั้งทั่วโลกเนี่ยมี7ทวีปนายกไปแล้ว5ทวีป
เกือบครบแล้ว
จาก 193ประเทศนายกไป43ประเทศแล้วครึ่งหนึ่งไปแล้วนะ
ครับ
คือก็เขาก็จับตาว่าเป็น ยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ พี่ชายนะครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับแต่ที่น่าสนใจคือต้องติติงทางคุณจัดนะครับคุณจัดจัดเนี่ยนะครับโฆษกผู้นำฝ่ายค้านคนใหม่นะครับประจำ
ครับ เอาไปติงเขาทำไมชัย
ก็ข้อมูลนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่มีการเผยแพร่ทางเว็บไซต์ไทยพับลิก้านะครับ
อ๋อ อ
ก็คือน่าจะให้เครดิตหน่อยนะครับเพราะว่าการรวบรวมข้อมูลการตรวจสอบข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาทำมาแล้วแล้วก็มาอ้างทั้งหมดนี่ก็ต้องให้เครดิตทางเว็บไซต์ไทยพับลิก้าหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าหลายข้อมูลเนี่ยที่ผมตรวจสอบดูแล้วก็มาจากไซต์ดังกล่าวนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็คือเขาก็จับตาการเดินสายของท่านนายกเนี่ยเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะครับต่อนานาชาติสายตานานาชาติ ก็มีการเปิดข้อมูลมาว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ใช้ล็อบบี้ยิสต์ระดับโลก
ครับ
4 บริษัท
โอ้โห
นะครับ
เยอะนะฮะ
ครับก็เขาว่าใช้ต่อเนื่องนะครับทางเว็บไซต์ไทยพับลิก้าเนี่ยบอกว่าใช้มาตั้งแต่สมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ
ก็คือเป็นสี่บริษัทเดิมที่ใช้ในสมัยท่านทักษิณใช่ไหมฮะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะใช้มาต่อเนื่องต้องอธิบายเข้าใจว่าล็อบบี้ยิสต์เนี่ยในต่างประเทศถือว่าเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะครับ
ครับ อืม
คือทำอะไรเกี่ยวกับ การติดต่อประสานงานทางการเมืองโดยเฉพาะผู้มีอำนาจในสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งเลย
ครับ
ครับ
นะครับอย่างที่มีการเปิดข้อมูลมาท่านนายกเนี่ยใช้บริษัทแรกเลย BGR Government Affairs หรือ Barber Griffith and Roger นะครับ
อืม
ก็ใช้ในการเจรจาเดินสายพูดคุยกับนักการเมืองในสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับแล้วก็เผยแพร่วาทกรรมความคิดเรื่องประชาธิปไตยของพันตำรวจโททักษิณและคณะนะครับ
อ๋อ
รวมทั้งกรณีที่นายกไปสปีดที่มองโกเลียอูลานบาตอร์เนี่ยก็ว่าน่าจะมีส่วนจากบริษัท
อ๋อ
BGR นี้นะครับ
ครับ
อืม
บริษัทที่สองก็คุ้นชื่อกันดีโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัม
อืม
นะครับ ก็ขึ้นเวทีเสื้อแดงมาแล้วคนเนี้ยนายอัมสเตอร์ดัม อัมสเตอร์ดัมแอนด์เพอร์ลอฟนะครับชื่อบริษัทเขาก็ต่อสู้เรื่องคดี 98 ศพในศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ
ครับ
อีกบริษัทหนึ่งชื่อบริษัท Corp and Kim LLP รับงานล็อบบี้วางแผนนโยบายเศรษฐกิจการเมือง นะครับ
ครับ
อีกบริษัทหนึ่งเป็นชื่อบริษัทเบเกอร์บอทนะครับ LLP ก็ชื่อบริษัทล็อบบี้ยิสต์เลยนะครับเจ้าของชื่อนายเจมส์เบเกอร์
อืม
คุ้นชื่อกันไหมครับพี่โป๊พี่หมอครับ
ครับ
เอ๊ะนี่อยู่เคยมาไทยป่ะคนนี้
ก็ เป็นรัฐมนตรีที่ อยู่ในคณะของจอร์จบุชนะครับ
อ๋อ
ซึ่งสนิทสนมกับพัน
จอร์จดับเบิลยูบุชนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับสนิทสนมกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ
ครับ อ้าวไปสนิทกันช่วงไหนฮะ
ก็สนิทในเรื่องธุรกิจกันตั้งแต่สมัยก่อนเข้ามาเล่นการเมืองด้วยซ้ำนะครับกลุ่มคาลายกรุ๊ปของตระกูลบุชนะครับ
ครับ อืม
ก็คือสรุปก็คือต้องระดับโลกนี่คือพันตำรวจโททักษิณเข้าไปถึงระดับโลกแล้วต้องใช้ล็อบบี้ยิสต์นะครับการเข้าพบประธานาธิบดีการพบนักการเมืองวุฒิสมาชิกเนี่ย
ครับ
ต้องใช้ เนี่ยแหละครับบรรดาล็อบบี้ยิสต์
เราไปยึดเป็นผู้ประสานงานให้อ่า
แต่ถ้าสังเกตให้ดีนะชายสี่บริษัทนี่มันครบรอบทุกด้านเลยนะฮะ
ครอบคลุมครับทุก
ครับ
ส่วนแล้ว อย่างกรณีการเดินทางไปต่างประเทศนะมันก็ต้องมีผู้ประสานงานระหว่างประเทศด้วยนะครับนอกจากทางการของไทยแล้วกระทรวงต่างประเทศแล้วก็ต้องใช้ล็อบบี้ยิสต์ส่วนหนึ่งเลย
อืม
แล้วก็ข้อมูลที่เขาบอกเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศของนายกก็จริงนะครับมาตรวจสอบแล้วเว็บไซต์ไทยพับลิก้าเขาลงมานะครับ
ครับ
ว่ากี่ประเทศล่ะ43ประเทศ5ทวีปในภายใน109วันผมก็รวมตัวเลขมาเฉพาะปี56เนี่ยนะครับ2556 ท่านนายกปูใช้เวลาเดินทางไปต่างประเทศรวมโปแลนด์และตุรกีเนี่ย6เดือน15ประเทศครับ
ครับ อือ
อืม
ก็สรุปก็คือ
หือ
เดือนหนึ่งต้องมี2ครั้งนะครับเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ขายภาพนายกอินเตอร์ นายกประชาธิปไตยได้รับการยอมรับจากนานาประเทศนะครับก็เป็น
ครับ
อืม
ยุทธศาสตร์หนึ่งของท่านทักษิณนะครับให้น้องสาว
อ๋อ
ที่มีชื่อติดโผผู้นำผู้ทรงอิทธิพลผู้นำแต่งกายยอดเยี่ยมนี่ครับติด
ครับ
นะครับก็ฝีมือล็อบบี้ยิสต์ส่วนหนึ่งด้วยล่ะครับนะครับนอกจากเราดีเด่นดังแล้วในทางการเมืองระดับโลกต้องพึ่งล็อบบี้ยิสต์นะครับ
อืม
อดีตจะมีข้อมูลแถมนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เรามีล็อบบี้ยิสต์คนไทยชื่อดังคนหนึ่งเลยนะครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อคุณพอลีนกาญจนลักษณ์นะครับ
นามสกุลคุ้นมากเลยนะฮะ
ถ้าจำกันได้
การจนะรักษ์
ก็บรรดานักการเมืองนักธุรกิจแม้กระทั่งแวดวงคนมีสีอะไรต่างใช้บริการคนนี้นะครับในยุคหนึ่งเพราะว่าคุณพอลีนกาญจนลักษณ์หรือคุณพรพิมลกาญจนลักษณ์เนี่ย
ครับ อืม
สามีคือคุณชูพงษ์กาญจนลักษณ์เขาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็กว้างขวาง
อ๋อผมรู้จักพรพิมลกาญจนลักษณ์
รู้จักครับพี่ปุ๊ทหารก็ใช้
แต่ก่อนเป็นนักข่าวแต่ก่อนเป็นนักข่าว
อ๋อเหรอครับ
แต่ก่อนเป็นนักข่าว
ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่พรพิมลกาญจนลักษณ์แต่ก่อนเป็นนักข่าวรู้นึกออกแล้ว
อยู่สังกัดไหนอะครับตอนนั้น
สมัยก่อนอยู่มาตภูมิ
อ๋อ
อ๋ออยู่หนังสือข่าวพิเศษเอ้ยข่าวพิเศษนี่แหละ
รุ่นเดียวกับพี่ปูสิท่า
รุ่นพี่พรพิมลกาญจนลักษณ์รู้จัก
อ๋อ
ยุคคุณชัชรินชัยวัฒน์ใช่ไหมครับ
อันนั้นประมาณนั้นแหละนั่นแหละ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่นะพี่ปุ๊ด
ครับครับ
แสดงว่าอาชีพนักข่าวเราก็ไปเป็นล็อบบี้ยิสต์ได้สิครับอย่างนี้
ใช่เป็นมีแฟนเป็นฝรั่ง อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ ครับเนี่ยคนนี้ดังมากนะครับพันตำรวจโททักษิณก็น่าจะเคยใช้เขาตั้งบริษัทชื่อฟ้าแลบ
อ่าอ่า
นะครับ
อ่า
และ US Thailand
โอ้โห
ฟ้าแลบฟ้าร้องเลยนะ
ครับ
คนที่ใช้งานก็เคยนะท่านนายกหรือผู้นำต่างๆของไทยเนี่ยนายกแต่ละสมัยก็น่าจะเคยใช้
ครับ ครับ
แล้วก็มีสายสัมพันธ์กับประธานาธิบดีบิลคลินตันนะครับ
อืม
อ่า
ในยุคนั้น
อ๋อ
ใช่คนนี้เขาพูดภาษาอังกฤษเป็นไฟเลยโอ้โหสมัยก่อนอยู่กับผมเนี่ย
อ๋อ
ปึ๊กปึ๊กกัน
ก็ถือว่าเป็น
ครับ
อาชีพเราก็โกอินเตอร์ได้เลยพี่ปูด
ผมเป็นไม่ได้ล็อบบี้ยิสต์
<laughs>
ครับก็
อยากรู้น้องชัยค่าจ้างนี่มันแพงไหมผมอยากรู้ไอ้สี่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามันต้องมหาศาลนะ
โอ้โห ผมว่า น่าเป็นล้านแหละครับเป็นล้านดอลลาร์นะครับเพราะอย่างคุณระดับที่ต้องใช้งานนะคุณธนินทร์
อ๋อ
เจียรวนนท์เคยใช้บริการนะ
ครับ
เจ้าสัวบ้านฉางไพโรจน์เปี่ยมพงษารที่เคยขึ้นเครื่องบินไปไหนมาไหนกับท่านทักษิณเนี่ยแล้วตอนหลังแตกคอกันนะ
ครับ ฮะ
ก็ใช้นะครับ
อ
โอ้โ
คุณ
ืม
ห
สวัสดิ์หอรุ่งเรืองที่ไปเอาบล็อกบัสเตอร์ร้านวิดีโอเข้ามาเนี่ยจำได้ไหมบล็อกบัสเตอร์สมัยก่อนร้านวิดีโอเนี่ย
ฮะ ฮะ
ก็ใช้บริการคุณพอลินกาญจนารักษ์
อือหื
เข้าพบกับ
อ๋อ
อ
นักการเมืองของรัฐบาลบิลคลินตันนะครับ
ใช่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 
แล้วจะแถมอีกหน่อยหนึ่งสำหรับล็อบบี้ยิสต์ในเมืองไทยเบอร์หนึ่งตอนนี้นะ
ครับ
อ่ะ
ผมยังยกให้นะครับ
ใครครับ
คุณ ที่ดิวเป๊ปซี่เนี่ยครับลืมชื่อเลยนะครับ
ดิวเป๊ปซี่
ดิวขายเป๊ปซี่นะครับ
ชื่ออะไร
ก็ลืมชื่อไปล็อบบี้ยิสต์ในเมืองไทยก็มีหลายคนอย่างคุณไพโรจน์เปี่ยมพงศารก็เป
เปลี่ยนพงสาร็
นอีกคนหนึ่งนะครับคุณศักดิ์ชัยธนบุญชัยนะครับ
ครับ
อืม
พี่หมอก็เตือนแล้วว่าให้จดชื่อผมก็ลืมจด
<laughs> เอา
คิดว่าอยู่ในหัวสมองนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เอาบริษัทใหญ่ๆนี่แหละสี่บริษัทผมว่าน่าจะปีหนึ่งเป็นล้านอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
เกิน
เกินนะหลายล้านอ่ะ
เออ ร้านนึงจิ๊บจิ๊บ
ไม่หลายล้านหลายล้านแต่
หลายร้านอะเชื่อ
หลายล้าน
ตัวเลขมัน
วันหลังพี่ปู๊ดน่าจะเอาข้อมูลพี่พอลลีนนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของวงการข่าวเราเอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะครับ
อ่า ได้ ได้ได้เดี๋ยวขอเบอร์หน่อยขอเบอร์เดี๋ยวโทรไปจำปูดได้หรือเปล่า <laughs> สมัยก่อนนั่งกินข้าวต้มอยู่สะพานวันชาติด้วยกัน
ครับ
<laughs> ร้านจ้าเอ๋เจ๊อา <laughs> เอา
โอ้ อ่ะอย่างนั้นขอบคุณชัยมากเลย
ขอบคุณน้องใจมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โหได้ความรู้เยอะมาก
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่เป็นไงอ่ะ
ขอบคุณครับ อืม
ชัยเขาไปหาข้อมูลไปเกาะติดชัยก็ชอบเรื่องเหล่านี้
ครับชอบมากเลย
อืม ครับ
<laughs> อ้าวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้าแผงผังล้มข้าวหรือข้าวล้มเนี่ยนะ
ครับ
ของปชปเป็นยังไงพักสักครู่ครับ